สรุปแนวคิดการแก้สมการเนี่ยมีเครื่องหมายเท่ากับก็เลยเป็นสมการ แล้วก็มีตัวแปรนี่เขาเรียกว่าสมการที่มีตัวไม่ทราบค่า แล้วถ้ามีลักษณะเนี้ยวัตถุประสงค์อย่างเดียวเลยคือต้องการหาค่าตัวนี้แหละ ก็หน้าที่เราก็คือต้องหาให้ได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือเลขอะไร แล้วครูก็บอกว่า x ตัวเนี้ยโดยธรรมชาติเวลาอยู่ในสมการเนี่ยมันเป็นพวกสันโดษ เป็นพวกสันโดษไม่อยากจะคบใคร มันไม่ได้เกลียดคนอื่นนะแต่บอกว่าเอ้ยช่วงนี้ฉันอยากอยู่คนเดียว ฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือต้องช่วยเหลือเขา ดูตัวแปรนั้นน่ะมันมีตัวเลขอะไรอยู่กับเขา27กับ9 x เป็นตัวสันโดษ เราต้องช่วยให้ x มันอยู่ตัวคนเดียว27กับ9ต้องหายไปจากฝั่ง x โอเค นั่นแหละการแก้สมการเราต้องมีแนวคิดแบบนี้ แต่มาเห็นนะเบื้องต้นนะเมื่อมี x แค่ตำแหน่งเดียวในสมการดูอย่างนั้น ดูฝั่งตัวแปร แล้วดูตัวเลข2ตัวนี้ไม่ควรอยู่กับ x แต่มันก็มีลำดับขั้น ถ้ามี2ตัวไม่ใช่ว่าอยากจะทำให้ตัวไหนหายไปก่อนก็ได้นะไม่ได้นะ ตัวที่หายไปคือตัวที่อยู่ไกล x ที่สุดไม่ใช่-14นะ ดูฝั่งที่มันมีตัวแปร มีตัวเลข2ตัว ตัวไหนถือว่าห่าง x มากกว่ากันระหว่าง27กับ9เอาถามแหละ มันมีแค่2ตัวเลือกถูกปะ27กับ9ตัวไหนอยู่ไกล x มากกว่ากันอ่ะครูถามออมลองเดาๆดู ตัวไหนห่าง x มากกว่ากัน คิดว่า
9ค่ะ
ถูกแล้ว นะ ครูจะยกตัวอย่างอย่างนี้ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะ แต่ถูกแล้วนะตัวเนี้ยต้องหายไปเป็นตัวที่1แล้วตัวนี้ต้องเป็นตัวที่2ครูจะยกตัวอย่างเหมือนบ้าน2ชั้นอันนี้คือชั้นล่าง ส่วนนี้คือชั้นบน นี่ไง ถ้ามีเศษส่วนคาดยาวๆอย่างนี้นะ ครูจะมองรู้สึกมันเป็นชั้นลงบนกับชั้นล่างปรากฏไอ้เลข9เนี่ยมันอยู่ชั้นล่างคนเดียว ชั้นบนมี x อยู่กับ27ฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยไกลกว่า อยู่ห่างกว่า เอา พูดอีกทีหนึ่ง มี x แค่ตำแหน่งเดียว ดูฝั่ง x มีตัวเลขกี่ตัว มี2ตัวแต่เราจะสนใจตัวที่ไกลที่สุดก่อนสนใจตัวนี้ เราจะทำให้หายไป ก็ต้องดูว่ามันคำนวณอะไรอยู่ มันอ่านว่า ส่วน9ส่วน9คือการหารด้วย9ฉะนั้นถ้าเดิมหารด้วย9นะ หารด้วย9เราก็ต้องคูณ9ทั้งสองฝั่ง x บวก27ส่วน9 14ดังนั้น9หารอยู่ เราก็ต้องคูณ9ทั้งสองฝั่ง นี่ไง9กับ9ก็ตัดกันไปจับจับกลายเป็น1พอคูณทั้งสองฝั่งเสร็จปุ๊บข้างหน้าก็คำนวณกันไป ข้างหน้าที่มันเป็นตัวแปรมันก็จะทำให้ตัวเลขหายไป กลายเป็น1ก็จะเหลือ x บวก27ข้างหลังก็คิดกันปกตินะคิดเลขปกตินะ9 9 4 3 6 9 1 9ได้เป็น12แล้วก็ย้อนกลับไปเหมือนเดิม ย้อนกลับไปเหมือนเดิม แล้วก็มาดูฝั่งที่มีตัวแปร แล้วเราก็ดูตัวเลขที่อยู่กับ x งวดนี้เหลือตัวเดียวแล้ว ตัวนี้ก็ต้องทำให้หายไป เพราะว่า x มันยังไม่อยากคบใคร มันอยากเป็นโสดอยู่ไม่อยากมีภาระผูกพัน เนาะ อ่ะ ฉะนั้นตัวนี้ต้องหายไป นะเป็นแค่เพื่อนกันกลับบ้านไปฉันจะกลับบ้านฉันเองแหละยังไม่ใช่แฟนกันไม่ต้องไปกลับด้วยกัน นะ ทำให้หายไปเราก็ต้องดูไง27ทำอะไรอยู่อ๋อบวกอยู่อ๋อได้อย่างนั้นรู้แล้วนะ27บวกอยู่นะ เดี๋ยวเราต้องเพิ่ม27ทั้งสองฝั่งนี่แหละ ฉะนั้นการเขียนครูก็จะเขียนของเดิมก่อนนะนี่ x บวก27เว้นไว้ที่เว้นสักหน่อยหนึ่งข้างหลังก็ ลอกลงมาตรงๆได้ไม่มีปัญหา27หายหัวไปซะทำไงดีบวกอยู่ลบ27ทั้งสองฝั่ง นี่ไง การทำตัวเลขให้หายไปให้ได้เนี่ยก็คือถามตัวเองก่อนว่า ตัวเลขนั้น เดิมทำอะไรอยู่ หารอยู่ฉะนั้นอยากให้หายไปคูณเลยทั้งสองฝั่ง คิดเลขเสร็จปุ๊บตัวเลขตัวนั้นหายเลย ตัวเลขนั้น27เนี่ยอยากให้หายไป27อยากให้หายไปนะก็ต้องถามว่ามันทำอะไรอยู่อ๋อมันบวก27ก็ต้องลบ27ทั้งสองฝั่ง พอเพิ่มการคำนวณทั้งสองฝั่งเสร็จปุ๊บเราก็คิดเลขเอาสิ ฝั่งใครฝั่งมันนี่ไงบวก27ลบ27กลายเป็น0พอกลายเป็น0ก็จะเหลือ x ตัวเดียว ส่วนข้างหลังคิดปกตินะ เราบวกลบกันคล่องแล้วไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วแหละ ได้ลบ153โอเค นี่คือขั้นตอนที่1ของการแก้สมการตามรูปแบบของโรงเรียน คือ บวกลบ คูณหาร ตัวเลขเหมือนกันทั้งสองฝั่งแล้วบรรทัดสุดท้ายจะได้ x เท่ากับตัวเลขตัวเลขหนึ่งมา อันนี้คือการได้มาของค่า x แต่เขาจะให้เราตรวจคำตอบ ก็เอา x เท่ากับลบ153ไปแทนที่โจทย์เรา ไอ้ข้อความที่เขาเขียนข้างหน้าว่าแทนค่า x เท่ากับลบ153ในสมการครูละไว้นะครูใช้คำพูดแทนนะ x มีค่าเท่ากับลบ153ตำแหน่ง x คือตรงนี้ถูกป่ะเอาลบ153มาใส่ที่ตำแหน่ง x แล้วก็ตรงอื่นก็ ค้างไว้เป็นตัวเลขแบบนี้ นี่คือการแทนค่า ข้างหลังไม่ต้องยุ่งกับมันเก็บไว้เป็นตัวเปรียบเทียบว่า เท่ากันหรือเปล่าใช่ไหม นี่ก็ไปคิดเลขกันแล้วลบ153บวกกับ27ต้องคิดข้างบนก่อนนะ กลายเป็นลบนะ เพราะไอ้นี่ควกเยอะกว่าเป็นลบ ต้องไม่พูด คิดเลขเลย นี่จะเหลือ1 2 6อ่ะ ข้างบนจะได้ลบ126แล้วก็ส่วนด้วย9คำว่าส่วนด้วย9ก็คือหารด้วย9 9 1 9 10 11 12เหลือ3 9 4 36หารกันมีลบอยู่ตัวหนึ่งก็ต้องเป็นลบรอไว้เลยแล้วก็หารกันได้14นี่โอเคนี่คือขั้นตอนการตรวจคำตอบ นี่ไง แล้วพอเป็นการสรุปคำตอบเขาก็จะบอกว่า แทนค่า x เท่ากับลบ153แล้ว ทำให้ สมการเป็นจริง นี่ไง ตัวเลข ที่แทนตัวแปร แล้วทำให้สมการเป็นจริงเพราะฉะนั้น x เท่ากับลบ153จะ เป็น คำตอบของ สมการ โอเค อันนี้แบบสเต็ป ถ้าเป็นของโรงเรียนเราก็คือแต่งชุดพิธีการมาเลยอะจัดเต็มเลยอย่างเงี้ย แต่ถ้าโดยปกติพอบรรทัดสุดท้าย x ได้อะไรออกมานั้นน่ะจริงๆเอาแค่นั้นก็ได้คำตอบแล้วแหละ